สอนสมัคร Amazon Influencer แบบจับมือทำเพื่อหารายได้เสริมจาก Amazon Influencer ไปด้วยกันนะคะ มันมีเรื่องที่เด็ดกว่า Amazon Influencer ค่ะทุกคน แล้วหวานก็ได้อนุมัติได้ Account Merch on Demand มา tier พันค่ะ มันมีมูลค่าสูงมากเลยนะคะทุกคน เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยนะคะว่า Amazon เนี่ยเขาจะเปลี่ยนกฎอีกเมื่อไหร่นะคะ ตอนที่หวานเริ่มอัดคลิปนี้นะคะ หวานต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าหวานเนี่ยสามารถผ่านการสมัครเป็น Amazon Influencer เข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ผ่านการสมัคร onsite นะทุกคน การสมัครผ่าน onsite ก็คือการที่คลิปของเราเนี่ยจะไปอยู่ตามสินค้าต่างๆนะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้จาก Amazon Influencer ได้นะคะ ถ้าใครยังงงนะหวานแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูคลิปช่องหวานนะคะ คลิปนั้นเนี่ยหวานได้เล่าถึงการเป็น Amazon Influencer ไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยแล้วทำไมหวานถึงตัดสินใจมาทำคลิปนี้ล่ะ ในเมื่อตัวหวานเองก็ยังไม่สามารถหารายได้จาก Amazon Influencer ได้เลย มันมีเรื่องที่เด็ดกว่า Amazon Influencer ค่ะทุกคน ก็คือการที่หลังจากที่หวานเนี่ยสมัคร Amazon Influencer ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ หวานก็ได้ทำการสมัคร Amazon Merch on Demand โดยใช้อีเมลเดียวกันค่ะ แล้วหวานก็ได้อนุมัติได้ Account Merch on Demand มา tier พันค่ะ ซึ่งคุณรู้ไหมคะว่าการที่ได้ Amazon Merch on Demand tier พันเนี่ยมันมีมูลค่าสูงมากเลยนะคะทุกคน ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หารายได้เสริมจากงาน พี โอ ดี นะคะ คุณจะรู้ว่า Account Merch on Demand ตอนนี้เนี่ยผ่านยากมากๆ เพราะฉะนั้นนะคะหวานเลยอยากมาทำคลิปแชร์วิธีการสมัครให้ทุกคนนะคะเผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะสมัคร Amazon Influencer เพื่อที่จะสมัคร Account Merch on Demand เนี่ยให้ได้ tier พันเหมือนหวานนะคะ อยากให้ทุกคนรีบทำเลยค่ะ เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยนะคะว่า Amazon เนี่ยเขาจะเปลี่ยนกฎอีกเมื่อไหร่นะคะ ตอนที่หวานทำเนี่ยหวานรู้สึกว่ามันได้ง่ายมากเลยนะคะ ทุกคนหวานเลยอยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ หวานจะบอกว่าวิธีการของการสมัคร Amazon Influencer ที่หวานทำเนี่ยหวานทำยังไงถึงได้มี Account Amazon Influencer นะคะ ในคลิปนี้หวานจะมาบอกทุกคนค่ะว่า ถ้าคุณอยากจะเข้าไปเป็น Amazon Influencer เนี่ยคุณต้องเตรียมอะไรไว้บ้างค่ะ อย่างแรกที่คุณต้องเตรียมนะคะก็คือ Account Social Media ของคุณค่ะ การที่เราจะสมัครไปเป็น Amazon Influencer เนี่ยนะคะ ทาง Amazon เนี่ยเขาก็อยากที่จะได้คนที่เป็น Influencer แล้วในระดับหนึ่งอะนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปรีวิวสินค้าให้กับเว็บไซต์ของเขาค่ะ ซึ่งคุณสามารถใช้ Account ที่คุณมีอยู่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีผู้ติดตามอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Account TikTok Account YouTube หรือว่า Account Facebook นะคะคำว่ามีผู้ติดตามอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยบอกตรงๆนะคะ มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยค่ะ บางคนนะคะมีผู้ติดตามใน TikTok สี่ร้อย ห้าร้อย หรือหลักพันเนี่ยก็สามารถขอเปิด Amazon Influencer ผ่านได้แล้วค่ะ บางคนมีผู้ติดตามหลักแสนแต่ขอเปิดไม่ผ่านค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของจำนวนผู้ติดตามหวานไม่การันตีนะคะ ว่าจะต้องมีผู้ติดตามเท่าไหร่ถึงจะขอเปิดแล้วผ่านค่ะ ซึ่งคุณก็มีทางเลือกนะคะว่าคุณจะใช้ Account TikTok Account Facebook หรือ Account YouTube ก็ได้ค่ะ ในการยื่นขอเปิด Amazon Influencer แต่สำหรับใครที่ยังไม่มี Account ไหนเลย หรือมีแล้วแล้วไม่มีผู้ติดตาม การที่สร้าง Account TikTok ขึ้นมา เพื่อที่จะหา follower ให้ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ย ณ ตอนนี้ช่องทาง TikTok เนี่ย ก็จะเป็นช่องทางที่สามารถหา follower ได้ง่ายที่สุดค่ะอ่ะ หลังจากที่คุณมี Account Social ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง และมีผู้ติดตามในจำนวนหนึ่งแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือขั้นตอนของการสมัครขอเป็น Amazon Influencer ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวหวานจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เป็นลิงก์สำหรับสมัคร Amazon Influencer ค่ะ พอคุณเข้ามาแล้วนะคะ หน้าเว็บ Amazon Influencer ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน พอเข้าหน้าเว็บมาแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่ม Sign up ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Amazon จะพาเข้าสู่หน้านี้นะคะ ซึ่งหน้านี้เนี่ยเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยเคยมี Account Amazon อยู่ไหมนะคะ ซึ่งถ้าคุณเคยมี Account Amazon อยู่นะคะ คุณก็สามารถ sign in ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่เคยมี Account Amazon นะคะ คุณก็กด create a new account ได้เลยค่ะอ่ะ หลังจากที่เรากดปุ่ม create new account แล้วนะคะ เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลต่างๆนะคะ ทั้งชื่อก็ใส่เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ชื่อจริงนามสกุลจริง อีเมล แล้วก็สร้าง password ค่ะ ซึ่ง password เนี่ยก็จะต้องมีอย่างน้อย หก ตัวอักษรนะคะ อ่า แล้วก็ re-enter password อีกรอบนึงนะคะ หลังจากนั้นก็กด create your Amazon account ได้เลยค่ะ พอกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เว็บไซต์จะพาเราเข้าสู่หน้านี้ค่ะ ซึ่งหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่เอาไว้ลิงก์กับโซเชียลมีเดียของเราที่หวานได้พูดไปตอนต้นคลิปนะคะ ว่าเราจะต้องมีช่องโซเชียลมีเดียของเราด้วยนะคะ อ่า ทีนี้นะเรามีช่องโซเชียลมีเดียอันไหนที่มี follower อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เราก็กดที่โซเชียลมีเดียนั้นๆได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ของหวานนะคะ หวานจะ connect กับช่องทาง TikTok ของหวานนะคะ ให้เป็นข้อมูลนิดนึงนะคะ ตอนที่หวานสมัครเนี่ย หวานใช้ Account TikTok ที่มี follower อยู่ เจ็ดหมื่น กว่าคนนะคะ แต่หลายๆ คนเนี่ยก็บอกมาว่า Account TikTok เนี่ยแค่มีสักพัน สองพัน คนเนี่ยก็สามารถสมัครผ่านได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราเลือกโซเชียลมีเดียได้แล้วนะคะ เราก็กด sign up with TikTok ได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะให้เราล็อกอินเข้า TikTok ค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาก็จะอธิบายบอกเรานะคะว่าเขาเนี่ยจะเข้าไปดูอะไรใน TikTok ของเราบ้างนะคะ ไปดูเรื่องของอวตารนะคะ Display Name Like เขาเอ่อ follower เขานะคะ following เขานะคะ แล้วก็ verify status นะคะ พออ่านรายละเอียดเสร็จก็กด authorize ได้เลยค่ะ ใน account ของหวานนะคะ พอหวานกด authorize เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ขึ้นหน้าเย่แบบนี้เลยนะคะ ก็คือเราได้ทำการสมัคร Amazon Influencer ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะตรงนี้เนี่ยหวานต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าก็จะมีคนจำนวนหนึ่งนะคะทุกคนที่เขาไม่ผ่านการสมัคร Amazon Influencer นะคะ เหตุผลของการที่ไม่ผ่านเนี่ยก็มีหลายอย่างนะคะ ก็คือเรื่องของ หนึ่ง ผู้ติดตามมีจำนวนไม่มากพอนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างที่หวานได้บอกไปตอนต้นของคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ว่ามันไม่มีตัวเลขที่แบบเฉพาะเจาะจงนะทุกคนว่าเราจะต้องมี follower กี่คนนะคะ เราถึงจะสมัครในส่วนของ Amazon Influencer นี้ผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าให้safe safe หน่อยนะคะ หวานก็แนะนำว่าให้มีสักหลักพันคน สอง สองพัน คนนะคะ ในส่วนของขั้นตอนตรงนี้นะคะ ถ้าใครสมัครแล้วได้หน้าเย่แบบนี้แล้วนะคะ คุณเปิด Amazon Merch on Demand ได้เลยค่ะ แล้วใช้อีเมลเดียวกันที่คุณสมัคร Amazon Influencer เนี่ยนะคะ ไปสมัคร Merch on Demand ค่ะ เพราะหลังจากที่หวานทำตามขั้นตอนนี้นะคะ หวานก็ได้ Amazon Merch on Demand tier หนึ่งพัน มาแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับวิธีการสมัคร Merch on Demand นะคะ สามารถไปดูในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวหวานจะทยอยอัพคลิปให้เรื่อยๆเลยนะคะ ในตอนนี้เนี่ยเราสามารถขอ Merch on Demand ได้ง่ายๆ จากการที่สมัคร Amazon Influencer ค่ะทุกคน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราไม่รู้เลยนะคะว่าเขาจะเปลี่ยนกฎเมื่อไหร่ ณ ตอนนี้ณวันที่หวานอัดคลิปเนี่ย หวานรู้สึกว่ามันได้ง่ายมากเลยค่ะ แค่เราใช้อีเมลเดียวกันในการสมัครนะคะ เราก็สามารถได้ Account Merch on Demand แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ Account Merch on Demand มาเป็นของตัวเองนะคะ ก็รีบสมัครนะคะ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนกฎนะคะทุกคน แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในหน้าของ Amazon Influencer ก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เราไป edit profile image กันก่อนนะคะ หวานเลือกรูปเดียวกันกับรูปโปรไฟล์ใน TikTok ของหวานนะคะ เพราะหวานรู้สึกว่าหวานอยากจะให้ทาง Amazon เนี่ยเขารู้ว่าหวานคือคนเดียวกันกับช่องที่หวานเอามา refer จริง ๆ นะคะอ่าหวานใช้รูปโปรไฟล์เดียวกันไปเลยนะคะ ด้านล่างเนี่ยเราสามารถที่จะอัปโหลด cover ได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นไซส์ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ซึ่งในส่วนของ cover เนี่ยนะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่ได้ออกแบบเนี่ย คุณก็สามารถที่จะกด next ไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันยังสามารถที่จะมา edit เพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้นะคะอ่าหวานจะกด next ไปก่อนเลยนะ เพราะว่าหวานก็ยังไม่มีรูป cover เหมือนกันนะคะ พอกด next ไปแล้วนะคะ ในหน้านี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่ข้อมูลต่างๆของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อค่ะ ซึ่งชื่อเนี่ยนะคะ หวานก็จะใช้ชื่อที่คล้ายๆกับช่องของหวานเลยนะคะ ในส่วนของ bio เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประโยคสั้นๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวเรานะคะ ให้คนที่เข้ามาดูช่องของเราเนี่ยเขาได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็ใส่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรานะคะ หวานใส่ทุกช่องทางเลยค่ะที่หวานมีทั้ง Instagram TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ หวานใส่ทุกช่องทางลงไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีแค่บางช่องทางนะคะ ไม่ได้มีครบทุกช่องทางก็สามารถใส่แค่ช่องทางที่คุณมีก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็กด next ค่ะ ในหน้านี้นะคะ เขาจะถามว่าเราเนี่ยรู้จักกับ Amazon Influencer ได้ยังไงนะคะ ซึ่งหวานก็ได้รู้เรื่องนี้จาก Influencer คนอื่นๆนะคะ หวานก็เลยติ๊กในช่อง another influencer ลงไปนะคะ หลังจากนั้นในหน้านี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ account information ละค่ะ โดยทั้งหมดที่หวานใส่นะคะ หวานใช้ข้อมูลจริงทั้งหมดแล้วก็พิมพ์ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะคะ country เนี่ยก็ใส่เป็นประเทศไทยนะคะ แล้วก็ payee หรือว่า business name เนี่ยนะคะ หวานจะใส่ชื่อของหวานเองลงไปนะคะ เพราะว่าหวานไม่ได้เป็นบริษัทนะ ถ้าคุณสมัครในนามบริษัทนะคะ คุณก็ใส่ชื่อบริษัทลงไปนะคะ แต่ว่าหวานเนี่ยสมัครในนามบุคคลนะคะ หวานก็จะใส่ชื่อและนามสกุลลงไปนะคะ รวมถึงที่อยู่ City State นะคะ ก็ใส่ลงไปให้ครบเลยนะคะ อย่าลืมใส่เบอร์โทรลงไปด้วยนะคะ แล้วก็กด next ค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ให้เราอ่านนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดติ๊กที่หน้า I understand and accept the operating agreement นะคะ และอีกอันนึงเนี่ยก็ติ๊ก confirm ไปว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยไม่ direct ไปยัง children under สิบสาม อายุ สิบสาม นะคะ ก็หวานติ๊กไป สอง อันเลยนะคะ แล้วก็กด done นะคะ หลังจากนั้นจะมีหน้านี้ขึ้นมาค่ะ Your influencer page is ready ค่ะ แล้วก็จะมี personal ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล นี้เนี่ยก็คือ ยู อาร์ แอล หน้าของ Amazon Influencer ของเราค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการเป็น Amazon Influencer ให้เราอ่านนะคะ How to I add product to my storefront อะไรแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะมาศึกษาในหน้านี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า go to your storefront ด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถกดที่ปุ่มนี้เพื่อที่จะเข้าไปหน้า storefront ของเราได้ค่ะ และสำหรับใครที่สมัครมาพร้อมๆกันและได้หน้านี้นะคะ หวานยินดีด้วยนะคะ คุณได้เข้ามาเป็น Amazon Influencer เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แต่แต่ในขั้นตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ใช่การสมัครผ่าน onsite นะคะทุกคน เราได้ Amazon Influencer มาแล้วก็จริงนะคะ แต่ถ้าเราจะหารายได้จาก Amazon Influencer แบบ onsite แบบที่คลิปวิดีโอของเราเข้าไปอยู่ใน Product เนี่ย มันจะมีขั้นตอนอื่นๆตามมาอีกนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือขั้นตอนของการอัพคลิปวิดีโอค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย